สวัสดีค่ะพี่น้องสาวไทยใหญ่ก็จะมาทำขนมจีนน้ำยานะคะ เดี๋ยวสาวไทยใหญ่จะปั่นเอานะคะ นี่ค่ะเราต้มพริกไว้แล้วเมื่อกี้เราไม่ได้เห็นไหม ต้มพริกกับอันนี้ไว้แล้วเราจะมาปั่น แล้วก็ทำขนมจีนน้ำยานะคะ เราจะมาปั่นทำขนมจีนน้ำยาค่ะ เราจะทำขนมจีนน้ำยากินนะคะ นี่อันนี้แข็งไปเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องน้ำขนมจีนแล้วก็ เข้มข้นนะคะ น้ำขนมจีนค่ะน้ำยาป่า น้ำยาปลาร้านะคะ เราทำน้ำยาปลาร้าค่ะ ใส่ผงนัวเข้าไปเยอะๆ น้ำยาปลากระป๋องค่ะ เราจะใส่ตีนไก่กับลูกชิ้นนะคะพวกนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อตีนไก่กับลูกชิ้น เราทำไว้วันนี้เราจะกินวัน เสาร์อาทิตย์ค่ะพี่น้องค่ะ เราจะกินเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์วันหยุดแล้วก็วัน สงกรานต์ด้วยเนาะวันสงกรานต์ด้วยค่ะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ น้ำปลากระป๋องนะพี่น้อง เราไม่ต้องใส่ข้าวมันข้าวมิ้น สวัสดีค่ะสาวไทยใหญ่ก็จะมาทำปลานึ่งกันนะคะ แบบนี้นะ ที่เราเคยเห็นเขาห่อ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อย่างนี้หรือเปล่าวะ เอาใหม่ เออใช่แบบนี้แหละ เราห่อไม่เป็นพี่น้องเอาแบบนี้เลยเนาะ เราห่อไม่เป็นหรอกเราจะนึ่งปลาทำเมี่ยงปลาทู ได้ เราจะนึ่งปลากินกับเมี่ยงปลาทู อย่างนี้นะเราก็จะเข้าอบเนาะ แล้วก็จะเข้าตู้อบกันแล้วก็จะทอดปลาทูนะคะ เพื่อนๆเราจะมาทอดปลาทูกันนะคะ เราทอดปลาทูด้วยนึ่งปลาด้วยค่ะแล้วก็นี่หม้อขนมจีนนะคะเราทำไว้เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราจะทอดปลาทูให้สามีกับปลานึ่งเนาะ ทำเมี่ยงปลาทูค่ะพี่น้องเพื่อนๆโอเคหรือเปล่าคะพี่น้องเพื่อนๆค่ะ น้ำมันร้อนหรือยัง ยังไม่ร้อนที ไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่ง เพื่อนๆเราจะพามากินขนมจีนนะคะเพื่อนๆค่ะ ขนมจีนตีนไก่ค่ะ เราใส่น้ำมันร้อนนั่นแหละมาดูกันเนาะ ทอดปลาทู4ตัวตัวใหญ่มากเลย ด้วยตาย เพราะว่าเราใช้น้ำมันมะกอกนะเราไม่ใช้น้ำมันพืช เราเปลี่ยนมากินน้ำมันมะกอกค่ะก็รีบเลยค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะกินแล้วอร่อย ไม่อ้วน ทอดปลาทูเมี่ยงปลาทูแล้วก็ขนมจีนตีนไก่ค่ะกับตับไก่ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะตับไก่ ขนมจีนน้ำยาลาว แต่เราเป็นคนเหนือแต่เรากินขนมจีนน้ำยาลาวค่ะ เดี๋ยวจะล้างพงรักขอโทษทีมันเคลื่อนไหวเยอะเกิน เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ